บริขารทั้งปวงก็ดี สิทธิเพื่อบริขารทั้งปวงก็ดีของข้าพเจ้า อยู่ที่วัดบวรนิเวศ ถวายแด่พระกรรมการวัดบวรนิเวศ อยู่ที่วัดเทวสังฆารามจังหวัดกาญจนบุรี ถวายแด่ท่านเจ้าอาวาสและพระเถระผู้รองลงมาอีกสามรูป นอกจากนี้อยู่ที่ผู้ใดที่ไหน ให้แก่ผู้นั้นที่นั้น นี่คือเนื้อความในวินัยกรรมชีวิดกของสมเด็จพระสังฆราช ทรงลิขิตด้วยลายพระหัตถ์พระองค์เอง พระศากยวงศ์วิสุทธิ์ในฐานะพระผู้ใกล้ชิด
หนังสือที่ระลึกนั้นก็
พบในขณะรวบรวมเอกสารสำคัญของสมเด็จพระสังฆราช ที่ตำหนักคอยท่าปราโมท
คงจะไม่พูดถึง ว่าที่หนึ่ง
วัดบวรนิเวศ
ว่าตอนนี้กำลัง
ทรงลิขิตไว้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในขณะที่ทรงมีพระชนมายุ สามสิบหก พรรษา ดำรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระโสพลคณาภรณ์ พระลิขิตฉบับนี้ไม่ใช่พินัยกรรมเหมือนอย่างทางโลก แต่เป็นการปลงบริขารหรือเครื่องใช้ของสงฆ์ส่วนพระองค์ที่มีมากเกินความจำเป็นให้เป็นของสงฆ์
การทำวินัยตรงนี้ของเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชนี่มันก็ไม่ได้เฉพาะเฉพาะปกติเนี่ยทรงทำโดยเรียกพระมาทำจริงๆแล้วก็กล่าวเป็นภาษาบาลีแต่ในกรณีนี้พระองค์ทรง ระมัดระวังมากกว่าตรงนั้นที่ว่าญาติโยมเนี่ยบางทีมาถวายเยอะแล้วก็บางทีก็ด้วยความหวังดีพระก็หยิบไปเก็บในที่ห้องเก็บของบ้างลูกศิษย์เนี่ยเอาไปเก็บในห้องของบ้างแล้วก็บางทีก็พระองค์ก็จำไม่ได้ว่าวันนี้เนี่ยญาติญาติโยมเท่าไหร่นี่มาถวายอะไรก็เท่ากับว่าท่านเนี่ยเป็นอาบัติโดยไม่รู้ตัว แล้วก็บางทีพระก็ไปหยิบไปก็ถูกอาบัติโดยไม่รู้ตัว ก็เพื่อที่จะไม่ให้ท่านอาบัติแล้วก็พระที่ปฏิบัติพระที่สนองงานถวายก็ไม่ต้องไปอาบัติพระองค์ก็เลยเขียนไว้ตรงนี้ว่า
ลูกศิษย์วัดบวรนิเวศคนหนึ่งกำลังพาเราไปยังห้องเก็บของใช้ของสมเด็จพระสังฆราช นี่คือที่บรรทมของพระองค์ ถัดจากที่บรรทมคือที่นั่งวิปัสสนา โดยที่รองนั่งที่เห็นนี้ พระมารดาของพระองค์เป็นผู้เย็บถวาย ส่วนนี้เป็นแปรงสีพระทนของพระองค์ใช้เกลือแบบโบราณ
ก็สมเด็จสังฆราชก็ท่านก็เนี่ยเราก็สามารถจะเห็นสิ่งที่ท่านทำมาตลอดก็คือท่านก็พยายามที่จะทิ้งว่า อย่าละ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้สำรวมกายวาจาใจ ด้วยญาณคือความรู้ที่ถูกต้องและสิ่งนั้นก็คือท่านก็สะท้อนให้เห็น ว่าความรู้นั้นหรือว่าปัญญานั้น หรือว่าญาณนั้นมีความสำคัญสำคัญไม่ใช่เพราะว่าไปอวดเขาไม่ใช่ไปสอนเขา มีญาณทั้งหลายแหละความรู้ทั้งหลายและปัญญาทั้งหลายนั้นมีไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อสำรวมกายวาจาและใจของเรา
พระอัฐิหรือกระดูกของสมเด็จพระสังฆราชถูกบรรจุลงในเจดีย์ที่ทำจากหินอ่อนทั้งสามองค์ ส่วนพระรองในที่บรรจุพระอัฐิทำจากงาช้าง องค์แรกประดิษฐานยังวัดบวรนิเวศวิหารที่พระตำหนักเดิม องค์ที่สองประดิษฐานยังวัดเทวสังฆารามจังหวัดกาญจนบุรี วัดที่พระองค์ทรงบรรพชา ส่วนองค์สุดท้ายประดิษฐานยังวัดญาณสังวรารามจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นวัดที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น ที่พระวิหารเก่งวัดบวรนิเวศวิหาร เจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากร กำลังจัดเตรียมสถานที่ไว้พระสรีรังคารหรือเถ้ากระดูกของสมเด็จพระสังฆราช โดยจะไว้ใต้ฐานพระพุทธชินสีจำลององค์นี้ จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ฐานพิสิทธิ์ เลือดบำรุงชัย เนชั่นทีวี รายงาน